แนวทางการเลี้ยงปลาช่อนขายสดและแปรรูป ปลาช่อนนั้นถือเป็นปลาที่อยู่คู่กับผืนน้ำและวิถีชีวิตของคนไทยมานมนาน เมนูต่างๆที่รังสรรค์จากเนื้อปลาช่อนนั้นถือว่าได้รับความนิยมเสมอมา เช่น ปิ้ง ย่าง ทอด ต้มยำ แปะซะ ห่อหมก เป็นต้น ปลาช่อนนั้นเป็นปลาน้ำจืดที่สามารถพบได้ทั่วทุกภาคตามแหล่งน้ำทั่วไป การจับปลาช่อนจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ปัจจุบันนั้นถือได้ว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดหรือผู้บริโภค จึงมีการเพาะเลี้ยงปลาช่อนกันมากขึ้น ซึ่งวิธีการเลี้ยงในปัจจุบันก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อน อย่างเช่น คุณขจรเชื้อขำ เจ้าของปลาช่อนวิเศษฟาร์ม ตำบลห้วยขแหลน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงปลาช่อนตัวยงเลยก็ว่าได้ มีทั้งการเพาะพันธุ์ลูกปลาช่อน การเลี้ยงปลาช่อนส่งเนื้อขาย และที่สำคัญ มีการแปรรูปสินค้าจากเนื้อปลาช่อนอีกด้วย วันนี้คัมภีร์ชีวิต ขอนำเสนอแนวทางการเลี้ยงปลาช่อนเบื้องต้น ตามแนวทางของฟาร์มมาฝากกันนะครับ แนวทางการเลี้ยง การจะเลี้ยงปลาช่อนให้ได้คุณภาพที่ดีนั้น ควรเล็งไปที่สายพันธุ์ปลาช่อนที่ดี โดยสายพันธุ์ปลาช่อนที่ดีที่เหมาะสมกับการเลี้ยงเป็นการค้านั้น คุณขจรบอกว่าควรเป็นสายพันธุ์ที่เชื่อง โดยสังเกตได้จากปลาไม่กลัวคน เวลาที่นำอาหารมาให้ ซึ่งจะทำให้ปลากินอาหารได้ดี การเจริญเติบโตก็จะดีตามไปด้วย อีกทั้งลูกที่ได้จากพ่อแม่พันธุ์ที่ดี ก็จะได้ลักษณะที่ดี เลี้ยงง่าย ตามอย่างพ่อแม่พันธุ์นั่นเอง การผสมพันธุ์และอนุบาลลูกปลา นำพ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนที่มีความสมบูรณ์มาคัด เมื่อได้พ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสมแล้ว จึงนำมาฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ จากนั้นนำพ่อแม่พันธุ์ใส่ลงในถังดำที่เตรียมไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 36 ชั่วโมง แม่พันธุ์ปลาช่อนจะเริ่มวางไข่เพื่อฟักเป็นตัว พอครบเวลาที่กำหนด เราก็จะช้อนไข่ปลาช่อนทั้งหมด เอามาแยกใส่บ่อเพาะฟัก ใส่น้ำให้มีความลึกประมาณ 30 เซนติเมตร พร้อมทั้งมีการเติมอากาศทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง ลูกปลาช่อนก็จะเริ่มออกจากไข่ เราก็เตรียมให้กินลูกไรแดง เพื่อเป็นการฝึกให้กินอาหารเป็น พอลูกปลาเข้าสู่อายุ 7 วัน ก็จะให้ไข่แดง สลับกับปลาป่นพร้อมกับผสมจุลินทรีย์ เลี้ยงไปประมาณ 2 เดือน ก็จะได้ปลาไซส์นิ้ว ก็จะนำไปเลี้ยงต่อบ่อดิน เลี้ยงในบ่อดิน เมื่อเราเลี้ยงลูกปลาครบ 2 เดือน ก็จะนำลูกปลาช่อนที่เป็นไซส์นิ้ว มาเลี้ยงต่อในบ่อดินขนาด1ไร่ ที่ได้เตรียมไว้ โดยปล่อยลูกปลาลงบ่อ 25,000 ตัว ใช้เวลาเลี้ยงต่อไปอีกประมาณ 4-5 เดือน ลูกปลาช่อนทั้งหมดจะเติบโต มีขนาดไซส์ใหญ่ประมาณ 5-6 ขีดต่อตัว ในระยะแรกที่ปล่อยเลี้ยงหรือไซส์เล็กๆนั้น จะให้กินอาหารเม็ดที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีน 40 ให้กินวันละ 3 มื้อ เช้ากลางวันและเย็น แต่ถ้าสภาพอากาศมีความแปรปรวนอย่างช่วงฤดูหนาว ระบบย่อยปลาจะไม่ค่อยดี ก็จะเปลี่ยนมาให้กินวันละ 2 มื้อ และก่อนที่จะครบกำหนดจับปลาช่อนขาย 1 เดือน จะเปลี่ยนให้อาหารที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่ 30 ตลาด ในเรื่องของการทำตลาด คุณขจรบอกว่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงปลาช่อนมา เรื่องตลาดยังไม่มีอุปสรรคสำหรับเขามากนัก เพราะตัวเขาเองก็พอมีฐานลูกค้าเดิมอยู่บ้าง บวกกับเมื่อพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆ ที่ทราบว่าฟาร์มของเขามีการเลี้ยงปลาช่อน ก็จะมาติดต่อขอซื้อยกบ่อกันเลยทีเดียว ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ต้องการปลาช่อนที่มีขนาดไซส์ตั้งแต่ 500 กรัม หรือ 5 ขีดขึ้นไป โดยให้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 70 บาท นอกจากนี้ลูกปลาไซส์นิ้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดไม่แพ้กัน คุณขจรก็ผลิตขายอยู่ที่ตัวละ 3 บาท ให้กับเกษตรกรทั่วไปที่ต้องการนำเอาไปเลี้ยง ซึ่งราคาเหล่านี้อาจมีขึ้นลง ต้องเช็คกับฟาร์มอีกทีนะครับ แปรรูป โดยการเลี้ยงปลาช่อนนั้น บางทีมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ตัวเท่าๆกัน มันจะมีตัวที่แตกไซส์บ้าง น้ำหนักที่ต่ำกว่า 400 กรัมหรือ 4 ขีด ก็จะจับมาสร้างมูลค่าเพิ่ม คือการนำมาแปรรูปเป็นปลาช่อนแดดเดียว หรือปลาช่อนป๊อปที่เหมือนกับไก่ป๊อป แต่จุดเด่นคือใช้เนื้อปลาช่อนล้วนๆมาทำเป็นเมนูที่กำลังเป็นที่นิยม หรือจะแปรรูปเป็นเมนูอื่นๆ ก็แล้วแต่เราจะมองเห็นช่องทาง เช่น ปลาช่อนแดดเดียว ปลาช่อนย่าง น้ำพริกปลาช่อน ปลาช่อนเส้น กุนเชียงปลาช่อน เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงปลาช่อนเป็นอาชีพ คุณขจรให้คำแนะนำว่า ควรที่จะมองเรื่องทิศทางของตลาดเสียก่อน โดยเฉพาะเรื่องการแปรรูป เมื่อมั่นใจในเรื่องตลาดแล้ว ก็สามารถเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพได้เลย ซึ่งลูกพันธุ์ก็สามารถติดต่อหาจากฟาร์มที่เชื่อถือได้ หรือถ้าหากต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยง คุณขจรพร้อมให้คำแนะนำ สามารถมาศึกษาดูงานได้ที่ฟาร์มได้เลย ก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป จะนำให้ท่านเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ สวัสดีครับ